สามสิบเก้าวันเข้าไปแล้วครับ เช้าเช้า ของวันที่สบายสบายครับ หลังจากผ่านพ้นช่วงของพายุ มาก็ นี่ครับ ช่อดอกเริ่ม ชู ช่อให้เห็น เยอะแล้วครับ แต่ตามกำหนดการก็คือ อีกหกวันครับ จะได้ตัดดอก นี่คือสภาพล่าสุด ดูแถวที่สองครับ เริ่มจะมี กลีบดอกออกมาแล้วครับ แต่เมื่อคืนลงมาในแปลงก็โอ้โหเยอะมากนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็อากาศร้อน ถึงไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ก็ ทำให้พวกเขาออกมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ กระบวนการแมงจีนูนจีนูน นี่ครับ ทำลายใบไปบ้าง บวกกับ เชื้อราบ้าง โรคต่างๆ นี่ก็คือ เรื่องราวของอินทรีย์แหละครับ เรื่องของเกษตรอินทรีย์ ซึ่ง ถ้าความพร้อมไม่มาจริงๆ แล้วก็เอาใจใส่จริงๆ ก็จะออกมาลักษณะนี้ แต่เราก็ดูแล ได้ระดับหนึ่งอยู่ครับ แต่ก็ยังไม่ถือว่า เต็มร้อย ก็เลยทำให้ ทั้งต้นทั้งใบไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ มี เชื้อรา เริ่มมาแล้ว เริ่มมาให้เห็นแล้ว เมื่อใบมันโดนนี่นะครับ เมื่อใบมันโดนทำลายด้วยแมลงด้วยเชื้อราด้วยโรคเหล่านี้ โอกาสดอกที่เขาจะโตจะสวยนะก็ยากเหมือนกันนะครับ แต่ลำดับแรกๆเลยก็คือเรื่องของเนี่ยครับ ลำต้น ลำต้นไม่โตไม่ใหญ่แล้วก็ กิ่งก้านสาขาที่จะแตกออกไปมันก็ ไม่ ใหญ่ไม่โตไม่หนาแล้วครับ ใบ พอใบไม่ดีการสังเคราะห์แสงมันก็ส่งถึงดอกนะครับ แต่ ลงไปลึกๆเลยก็คือเรื่องของรากเขานะครับ ฉะนั้นทุกอย่างมันสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันหมด นี่คือแถวที่สอง เยอะนะครับ ดูเชื้อราขึ้นมาแล้ว นี่เชื้อราขึ้นมาแล้ว ต้นกำลังจะสวยครับ แต่ว่าด้วยความเป็นอินทรีย์เนาะ เราก็ไม่ยังไม่มีความรู้ว่า เออ เขาจะต้อง เราจะต้องจัดการกับพวกนี้ด้วยอะไร นี่ครับ กำลังชูช่อบานสะพรั่งแล้ว เริ่มออกมาแล้วครับ อีก ห้าวันหกวันก็คงได้ตัดดอกแล้วครับ แต่ก็ไม่สวย เท่าไหร่ ดูลักษณะช่อดอกนะครับ อันนี้ ลูกสวนก็ กล่าว ตีเตียนมานะครับว่า มัน ช่อดอกไม่สวยครับ งองอโค้งๆอะไรไม่รู้ เยอะมากนะครับ เป็นเพราะสายพันธุ์หรือว่าความร้อนอะไรหรือเปล่า เพราะ เท่าที่ปลูกมาก็ยังไม่เคยเจออย่างนี้นะครับ นี่ครับ เยอะมาก เยอะมาก แต่ก็ ถือว่าพอใช้แล้วครับ แปลงของเรา ก็พอจะเก็บได้อยู่ แต่ก็ต้องระวังเรื่องของนี่แหละครับ พอมีช่อดอกกลีบดอกออกมาตรงนี้แล้ว มีแมลง มีผีเสื้อลงมา ไข่ใส่ก็จะเป็นหนอน แต่จังหวะนี้ก็ยังไม่ เห็นเท่าไหร่แล้วครับ ผีเสื้อ แต่ที่เราทำงานกันทุกวันก็คือเรื่องของแมงกินูนเนี่ยครับ มีแถวนี้นะครับ ซึ่งไม่สวยเลย ไม่ค่อยสวยคือแถวแรก ส่วนนอกนั้นก็ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ ต้นไม่อวบ ใหญ่แต่ก็ได้อยู่ นี่ครับ เป็นแถวที่สอง เป็นสี อันนี้เป็นดิปโกนะครับ ดิปโกมีสองแถว เป็นสีส้มนะครับ เป็นสีส้ม ส่วนนอกนั้นก็เป็นสีเหลืองหมดนะครับ นี่ครับคือ แปลงของเราหลังจาก ผ่านไปได้ สามสิบเก้า วันแล้วครับ นี่คงจะโดนแล้วครับ ก็คือนี่คงจะโดน แทะ ก็พอได้อยู่นะครับ อย่างดอกพวกนี้อาจจะเป็นเบอร์สาม เบอร์สองได้อยู่ แต่เบอร์หนึ่งก็ยังอาจจะไม่มีแหละครับ อาจจะเป็นมีดสาม มีดสี่ ไปนู่นแหละ ถ้าจะมีนะ แต่ต้นเราก็ไม่ได้บำรุงด้วย ปุ๋ยเยอะเท่าไหร่ครับ นี่ครับคือ พิษร้ายของแมงกินูนครับ เขาจะค่อยๆแทะเล็มกินออกมา ลักษณะอย่างนี้ครับ แมงกินูน กิน ดอก นี่คือดอกที่ไม่สวยแล้ว อย่างนี้ก็ ทิ้งเลย เก็บทิ้งเลย ชมแถวที่สาม นี่ครับ ชูช่อสะพรั่งไปแล้ว อีกวันสองวันก็คงจะเริ่มเหลืองอร่ามแล้วครับ อย่างนี้ก็โดนนะครับ กินโดนกินไป นี่ครับเมื่อคืน โอ้โห แบบ ลงมาแล้วเขาลุ่มเลยครับ นะครับ ต้นไหนที่โดนลุมก็จะ อยู่ต้นนั้นแหละครับ นี่ครับเต็มหมดเลย ทำให้คุณภาพของดอกก็ ไม่เต็มที่แล้วครับ นี่ครับ อีก แถวหนึ่งโดนยับเหมือนกัน เนี่ยร่องนี่โอ้โห โดนอัดหนักมากเลย รู้สึก จุยเลย นี่ครับ แถวที่ว่าสวยที่สุดก็ ออกมาสะพรั่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เราขาดปุ๋ยครับ แถวนี้ครับที่สวย แต่ก็ดูลำต้นก็พอโอเคกว่าทุก ทุกแถวแล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้ปุ๋ยเราไม่มีครับ เขาก็ต้องยังคงอาศัยชีวกองแล้วก็ ขี้เถ้าของอ้อยนี่แหละครับ ต่อไป ยังไม่มีปุ๋ยมาใส่เลย เพราะว่ามีขี้วัวสดนะครับ เขาไม่กล้าใส่กลัวพวก เชื้อราแล้วก็พวกไส้เดือนฝอย นี่ก็ น่าจะได้เบอร์สี่ครับ เบอร์สาม นี่ครับด้วยความที่ต้นเขาถี่ก็ออกดอกออกมาเห็นอย่างนี้นะครับ อาจจะไม่ใหญ่แต่ก็ สวยอยู่ครับ ร่องนี้แหละ ถ้าได้อย่างร่องนี้ก็ โอเคนะครับ นี่ครับพอมากลางๆแล้วก็มีบ้างนะครับ แมงกินูนนี่ แต่ก็ไม่เยอะเท่ากับหัวร่อง มีอยู่ แล้วก็ดอกที่ออกมาไม่สวยนะครับ ไม่สวยเลย ครับที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ออกมาโค้งๆงอๆอย่างนี้แหละครับเห็นเยอะมาก แต่บางทีจะไปตำหนิต้นพันธุ์อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ ต้องดูที่ อากาศแล้วก็ปุ๋ยแล้วก็อะไรต่างๆด้วยครับ บริบทต่างๆ แต่มันเยอะนะครับ เยอะมากนี่ จะเริ่มสวยแล้วครับ นี่คืออัปเดตล่าสุดของ แปลงสาธิตของเราเข้าสู่วันที่ สามสิบเก้า แล้วครับ ส่วนนอกนั้นก็ หัวร่องที่ให้น้ำมาก็ข้างล่างนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่จะไปสวยอยู่นั่นแหละ ข้างบนนั่นแหละ นี่ครับ กำลังชูช่อออกมาให้เห็น พาเดินเที่ยวชมครับ กำลังจะสวย แต่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะพาอะไรเข้ามาอีกนะครับ แต่ถ้าแมงกินูนอย่างนี้ก็พอสู้ได้ แต่ถ้าเยอะกว่านี้ก็ ไม่ไหวนะครับ สมาชิกของเราทั้งหมด ที่เคยทำอินทรีย์ก็ดี แต่พอมาเจอแมลงก็โอ้โห ไม่ไหวครับ ต้องลงสารเคมีแล้วก็ยาฆ่าไป ก็เหลือแปลงของเราเลยนะที่ตั้งใจจริงๆที่จะทำให้มัน รอดได้ อันนี้ก็พรุนเหมือนกันนะครับ เมื่อคืนก็พรุนมาก ตอนแรกว่าตั้งใจจะไม่เก็บ แต่ก็โอ้เยอะมาก ก็เลยลงมา เก็บเขาสักหน่อยครับ เอาไปซ่อนไว้ในบ่อน้ำ นี่ก็ ร่องรอยยุ่ยเลยนะครับ แต่แปลงที่เยอะที่สุดก็คือแปลงนี้นะ นี่ครับ คือมี ถ้าให้เสมอที่สุดก็น่าจะเป็นแถวนี้นะครับ แถวนี้เลยเสมอสุด แต่อาจจะไม่สูงเท่าไหร่ แต่ก็เสมอกันได้ มีแถวนี้ครับที่ได้ ใส่ปุ๋ยมา แถวเดียวนะครับ ถือว่าด้วยความอุดมสมบูรณ์ของเขานี่เองดูนะครับ อันนี้เสมอกันทุกอย่างนะครับ แมงก็กินแบบ กินแบบพรุนมากอะนะครับ ทุก ตารางนิ้วเลย กินได้ดีมากครับแถวนี้ เยอะมาก เก็บแล้วเก็บอีก ดูลักษณะดอกทั่วไปเนี่ย เสียเยอะอยู่นะครับ คงจะตัดทิ้งกันเยอะ แต่ก็ยังไม่แน่ละครับ ออกมาใหม่ๆอาจจะไม่ ตรงสเปคตรงสายตาเท่าไหร่ แต่ถ้าพัฒนาดีดูแลเขาดี รอบๆต่อไปมีดต่อไปก็อาจจะได้เหมือนกันละครับ ไม่แน่นอนครับสำหรับดาวเรือง ทำไปเรื่อยๆนี่ครับ แถวที่ ถือว่าครบสูตรครับ แถวนี้ได้ใส่ปุ๋ยหมักลงไป แค่ถุงเดียวนะครับ แถวนี้ นอกนั้นก็ไม่ได้ใส่เลย แปลงนั้นเราก็ไม่ได้ใส่ทำให้ สิ่งที่จะมาเลี้ยงดูเขาก็ไม่เท่าไหร่ครับ ร่องรอย มีทุก ต้นทุก ระยะเลยนะครับ สำหรับแมงกินูน ไม่สวยเลย เยอะ เยอะเลย ตรงนี้ นี่ครับพาเดินเที่ยวชม ว่าช่อดอกออกมาอย่างนี้แล้ว เวลาตัดจริงๆจะเป็นยังไง แต่คงจะบานสะพรั่งแล้วครับ สีเหลือง แต่ว่าผลผลิตหรือผลงานรายได้ จะออกมาลักษณะไหน แต่ก็ ดูภาพรวมๆแล้วเนี่ยครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็คือข้างล่างเนี่ยนะครับ ส่วนข้างบนนั้นก็ใช้ได้อยู่ แต่ตรงนี้ไม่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 เท่าไหร่ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์สำหรับ การดูแลการปลูกของเรา ความสำเร็จน่าจะอยู่ที่ หกสิบ หรือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นครับ ถือว่ายังห่างไกลอยู่ แต่ถ้า พูดถึงบริบทหรือองค์ประกอบที่เรามี ไม่ว่าจะเป็น ระบบน้ำปุ๋ยอะไรต่างๆ ก็ถือว่าพอดีแหละครับ หกสิบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตามที่เรามีครับ ไม่ได้สมบูรณ์แบบและเตรียมอะไร ให้มันครบขนาดนั้น แถวนี้เขาก็ ดูข้างล่างครับ จะสะอาดนิดนึง ไปข้างล่าง ดูกับแถวนี้ครับ ซึ่งยังไม่ได้ เด็ดใบข้างล่างออกนะครับ แต่ตัวนี้จะสวยแล้วก็ ดูโล่งๆครับ ทำความสะอาด นี่คืออัปเดตนะครับ ให้ชม แปลงสาธิตของเราในวันที่ สามสิบเก้า แล้วครับเข้าไปแล้ว กำลังชูช่อออกมาอย่างเต็มที่แล้วครับ แต่วันนี้เป็นวันที่เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ที่ยังไม่ให้น้ำ ไม่ได้ให้น้ำเขาเลย ก็ดูเขายังชุ่มๆอยู่ ดินก็ยังชื้นอยู่ ข้างล่างน่าจะชื้นโดยเฉพาะข้างล่างนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ยังไม่ได้ให้น้ำนะครับ นี่คือสถานการณ์ ล่าสุดของ แปลงสาธิตของเราแล้วครับ